ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูไฟเชิงเทียนหิ้งพระกันนะฮะ มีสองสีให้เลือกครับสีแดงแล้วก็สีชมพูฮะชุดหนึ่งจะได้เป็นคู่นะครับ ตัวนี้แถมถ่านไปในตัวนะครับสามารถเปิดใช้งานได้เลยฮะ กดตรงนี้ครับ ไฟจะเคลื่อนไหวอัตโนมัติฮะตัวนี้ นะครับ สามารถนำไปวาง ที่หิ้งพระได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูสีแดงกันฮะ ประมาณนี้ครับ ถ่าน สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะฮะตัวนี้ทางร้านจะแถมไปด้วย สวยงามครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนกลางคืนกันฮะ สวยงามครับใช้ตกแต่งหิ้งพระ หรือว่าตามงานต่างๆได้ครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งได้ครับ